เครียด สุขภาพยอดโควิดที่สูงขึ้น ภูมิต้านทานช่วงนี้จึงสำคัญ วันนี้เราจะมาสอนคุณทำเมนูกระชายน้ำผึ้งมะนาวใน 2 นาที
เรามาเริ่มมาที่ส่วนประกอบแรกเลยนะครับ กระชายสับ สองร้อย กรัม น้ำเปล่า หกร้อย มิลลิลิตร น้ำมะนาว หกสิบ มิลลิลิตร น้ำผึ้งเดือนห้าจากเกสรดอกไม้ป่า สองร้อย มิลลิลิตร อุ๊ย โฆษณาอีกแล้ว แต่ของมันดีก็ใส่เข้าไปด้วยแล้วกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปในเครื่องปั่น แล้วใส่กระชายลงไปครับ ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วทำการปั่นให้ละเอียดหลังจากปั่นละเอียดแล้วให้นำมาเทใส่ในเครื่องแยกกาก และรีดน้ำออกมาให้มากที่สุดครับตักฟองของน้ำออกครับ เพราะว่าฟองเป็นต้นเหตุของรสชาติขมและเฝื่อนของกระชาย เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเราตักออกได้เลยครับ หลังจากนั้นให้ใส่มะนาวกับน้ำผึ้งเกสรดอกไม้ป่าลงไป
อุ๊ย ทำไมน้ำผึ้งสีสวยจังคะ
ก็ของดีอะครับเราก็จะได้เมนูกระชายน้ำผึ้งมะนาวที่จะมาเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับทุกๆท่านแล้วครับ
น้ำผึ้งอีกแล้วเหรอคะ
ครับ
ฝากกดติดตามแบรนด์กิโมโนด้วยนะคะ
หากคุณสนใจสินค้าในแบรนด์กิโมโนของเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในช่องทางนี้เลยครับ